มานะครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมสกาวกับเกม Pokemon FireRed Version นะครับ เรียกว่า FireRed ก็พอมั้งไอ้เหี้ยเรียกว่าเวอร์ชันมันแปลกๆกันไม่รู้อะ มา ต่อจากตอนที่แล้วแบบ แบบ กูไปกินข้าวแป๊บเดียวแล้วกูก็มาเล่นต่อนะครับ ก็ได้เอ่อฟาร์มเวลนะครับตอนนี้ก็เวลเยอะพอสมควรเวลยี่สิบกว่าเกือบทุกตัวไม่ทุกตัวยี่สิบแล้วเกินแล้วนะครับ ซูแบทเวลยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบสามนะครับโอเคเนาะแล้วผมก็ไปจัดการเคลียร์ เอ็น พี ซี ข้างบนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันนี้นะ คลิปนี้ ตอนนี้ กูจะตียิมน้ำและชนะแล้วก็จะไปต่อแล้ว นะ ตอนที่แล้ว โคตรลำบาก บอกเลยยากเย็นมาก แต่ตอนนี้ผมจะชนะด้วยการใช้แค่ซูแบทตัวเดียว ให้ดู ละกัน ไม่ได้โม้นะพูดจริง คาซึมิ <coughs> ฮิโดเตมัน ใช่หรอฮิโด ฮิโคเตมันฮิโดเตมัน เวงแท็ก อืม กูไม่น่าบอกว่ากูจะใช้แค่ตัวเดียวเลยวะเชี่ยละ อืม Super Potion อืม โอ้ย ติขี้นั่นแหละแจ่มมากลูกพ่อภูมิใจเหลือเกิน วิ่ง เรียบร้อย ไม่เปลี่ยนครับ ซูแบทต้องเป็นพระเอกในตอนนี้กูบอกเลย เชี่ยโหแรงสัตว์เอ้ย ไหวไหมวะ โอเค เออเดี๋ยวนะ Super Potion โอเค Pulse Water Pulse มันแรงมากเลยอะ เชี่ยละ ไม่น่ารอด โอเคครับขอถอนคำพูดครับผมใช้แค่ตัวเดียวชนะไม่ได้ละ เฮ้ยเดี๋ยวดิ คือกูตั้งใจว่า <coughs> จะให้ซูแบทวิวัฒนาการล่าเป็นโครแบทในตอนนี้ แต่ว่ามันเรียกไปแล้วก็เลยไม่น่าไหวแล้ว เชื่อเอ้ยเรามีรีไวล์ไหมวะรีไวล์ใช้ไปแล้วนี่หว่าใช่ป่าวะ ใช่รีไวล์ใช้ไปตอนที่แล้วไปแล้ว ชิบหายแล้วไม่เป็นไรนะฮะ ก็ถือว่า วิวัฒนาการช้าไปสักเวลนึงไม่เป็นไรหรอกมั้ง มันจะวิวัฒนาการตอนน็อกเราได้ป่าวะ <coughs> เรียบร้อย โอ้ได้ สองพันหนึ่ง เลยโคตรรวยเฮ้ยได้ได้ได้วิวัฒนาการได้โอเค ซูแบทวิวัฒนาการร่าง ตึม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  อ่า ก็ล่างเป็นโกแบทเออโกรแบทนะครับไม่ใช่โครแบทโครแบทร่างร่างสามนะครับอันนี้โกรแบทนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ และ ที เอ็ม สาม ก็คือ Water Pulse นะครับใช่ไหม ใช่ใช่ Water Pulse นะครับ แล้วก็มีการแนะนำให้ใช้ท่าคัดในการตัดพวกต้นกล้าหรือใบไม้ต่างๆในระหว่างทางด้วยนะครับ แจ่มมาก แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าเราท่าคัดมาจากไหนได้ดิ โอ้ยเฮีย คือแบบแค่เวลแค่เวลเพิ่มมานิดหน่อยอ่ะจริงๆนะแค่แบบไม่กี่เวลอ่ะ แต่แบบมันต่างมันต่างกับตอนที่แล้วมากตอนที่แล้วแบบแพ้เป็นหมาแบบ แพ้อนาถสัตว์อ่ะ อนาถชิบหายนะบอกเลยนะแต่พอมาตอนนี้ปุ๊บเวล up นิดหน่อยก็ ถือว่าโอเคเลยนะฮะ เออบ้านทุกคนก็ไม่ค่อยมีอะไรนะบ้าน เอ็น พี ซี บ้านเนี้ยครับเออบ้านของอันเนี้ยเขาจะแนะนำว่าเข็มกลัดอะไรยังไงนะครับก็ไปเข้าไปดูได้นะฮะเข็มกลัด เขาแนะนำว่าเข็มกลัดอะไรยังไงจริงๆนั่นแหละนะฮะ โอเคตรงนี้ผมก็มาแล้วนะครับแต่ขอไม่เก็บ Attract เหรอ อันนี้ก็ไอตรงเนี้ยจะเป็นจะจะมีเบอร์รี่นะครับเบอร์รี่แก้พิษนะฮะถ้าจำได้ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ก็สู้หมดแล้วนะครับ คือจริงๆตรงเนี้ยถ้าเรามาสู้กับคนนี้ใช่ไหมเขาจะออกมาตรงนี้เว้ยเออสมมติเราเดินทางนี้ใช่ไหมแล้วเขาจะออกทางนี้แล้วเราสามารถเข้าไปเอาได้ แต่ผมเลือกที่จะไม่เก็บนี่ครับเพราะว่ามันนอกรอบไงผมไม่อยากจะเก็บของนอกรอบเอ้ยบลัคเบอร์รี่ โอเค เฮ้ย ตรงนี้ก็มี ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้สังเกตเท่าไหร่นะเออ <coughs> ไป แล้วก็คุยกับสองคนนี้แล้วเขาจะ double battle กันมั้งผมจำไม่ผิดนะ โอ้ ไม่สู้เหรอ โอเค คุยสารพัด จิปาถะเข้าบ้านนี้ เราเจอกับ ยาโอเคฉันไม่ใช่ Pokemon ฉันคือบิวอะฮะ เหมือนคนเนี่ยเขาจะเข้าไปอยู่ในร่าง Pokemon เนี่ย เราก็กด โอเค ใช้ใช้ การ teleport เข้าร่างเหรอ โอ้ออกมาแล้ว ปั๊บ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  ยี่ห้าขอบใจมากเลยพวกโอ้โหฉันได้กลับมาเป็นตัวเองครั้งหนึ่งนะ ไหนนายอยากจะมาเห็น Pokemon เอ่อของฉันได้เปล่าบลาบลาบลา ได้ เอส เอส Ticket มานะครับก็คือตั๋วของเรือ เอส เอส เนาะ เอส เอส เนี่ยมันจะเป็น ถ้าผมถ้าผม มั่วไม่มากนะมันจะเป็นเรือนะครับเรือยอชเรืออะไรพวกเนี้ยของที่แบบ เขาเขาเขาจะเป็นคำว่า เอส เอส นะครับจะเป็นเรือแล้วก็ตั้งชื่อเรืออะไรประมาณนั้นเนาะ เอส เอส Annie เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเรือที่จะออกก็คือ เอส เอส Annie ในเมือง Vermilion City เออนะครับ โอเคเนาะ เรียบร้อยนะฮะ ขอบคุณมากครับ แล้วเออผมจะได้ท่าคัดจากที่ไหนวะอันนี้ผมลืมไปจริงๆนะถนนสายยี่สิบห้า เฮ้ยเราออกทางนี้ได้จำได้ออกทางนี้ได้ ตรงนี้เราจะเอาเบ็ดมาตกปลาก็ได้นะฮะจำได้ว่ามันว่ามันมีเอ่อพวก <coughs> Pokemon น้ำอ่ะ ใช่เพราะมันอยู่ในน้ำมันก็ตกตกปลาจากจากน้ำก็ต้องเจอ Pokemon น้ำอยู่แล้ว เจอลิซาดอนบินขึ้นมาจากน้ำจะไปทำไงวะเนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคจุ๋มอ่า ทางก็จะเปิดนะทางนี้ เราก็ไม่ได้สู้กับใครใช่ไหมลืมไปแล้ว ใช่เลือดไม่ลดนะครับ ก็ว่าไปกันต่อดีกว่านะครับ ผมจะไม่คุยกับตำรวจนะมันไม่มีอะไรอ่ะไอ้คนนี้ก็ไม่ต้องคุยอะเหมือน Pokemon บุกอะไรสักอย่าง ต้องใส่ใจนะ โอเค จิบเก็ต ฟอนกี้ โกแบ็กไป โอเคเดี๋ยวถ้า ที เอ็ม ยี่สิบแปดมาน่าจะเป็นท่าดิกเปล่าวะ เออขอดูหน่อย ใน ที เอ็ม มีท่า Water Pulse Low Bullet Seed Dig แล้วก็ Rock Tomb Attract Thief นะครับ เออเราต้องหา Pokemon ธาตุน้ำกับ Pokemon ธาตุพืช ธาตุดิกนี่ตัวอะไรใส่ได้บ้าง มีลิซาโดะใช้ได้ Thief โอเค Water Pulse ไม่น่าจะมีตัวอะไรใส่ได้หรอก โอเค ไปต่อ ห้า ไปเลย เออ นะครับ ตรงทาง ไอทางข้างบนนะฮะ เราจะได้ไอ้นี่ด้วยนะครับ ก็เขาย้ายตำแหน่งมาตรงนี้แล้วว่ะ เราจะได้นักเก็ตมานะครับ นักเก็ตจะ เอ่อ เป็นลูกกลมๆสีทองนะครับ เอาไว้ขายเนาะ ก็จะได้ตังค์ นี่นะครับ ห้าพัน นะฮะ แพงมากนะครับ ผมจะซื้อ เอ่อ รีเพลไว้เพิ่มแล้วกัน ไม่รู้จะซื้ออะไรละ เอ่อ โปเกบอลไม่ต้องซื้อแล้วกันนะฮะ รีเพลเพิ่มสัก เอ่อ ห้าอันแล้วกัน โอเค Escape Rope ซื้อเพิ่มอีกสักไม่ซื้อแล้วกัน ซื้อ Super Potion มีกี่อันวะ มีสองอัน ซื้อสามอันนะฮะ โอเค ประมาณนี้พอนะครับ พวกยาต่างๆที่ช่วยช่วยแก้บัฟต่างๆผมไม่ซื้อแล้วกันนะครับ เพราะว่า เพราะว่ากูไม่อยากซื้อนะฮะ เออ ทางนี้ไปไม่ได้ โอเค ลงไปข้างล่าง <coughs> อันนี้บอกว่าถ้าผมจะไม่ผิดนะ ชึบ สายที่ห้า อันนี้มีอะไรวะ อ๋อ ศูนย์ฝากเลี้ยง เอาจริง ถึงจะพูด ถึง ถึงจะพูดเหมือนผมรู้แต่จริงผมไม่รู้หรอกมันคืออะไรนะฮะ มันไปทางไหนวะ ทาง ทางนี้มันยังไปไม่ได้ ใช่ นะครับ ตอนนี้ถนนปิด เราต้องเอาอะไรมาให้เขาสักอย่างอะ น้ำชามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใช้คำว่าถ้าผมจำไม่ผิดนี่มันเยอะจนบ่อยมากนะฮะ เอ่อ โอ้ จะเทรดนิโรรันเหรอ อ๋อ เขาต้องการนิโรรันเพศผู้ โอเค เพื่อเทรดนิโรรันเพศเมียเขา <coughs> เพื่ออะไร ไม่รู้สิ ทางเชื่อมระหว่างเมืองนะครับ อันนี้ ปั๊บ อันนี้ไม่มีอะไร โอเค ถนนสายที่หก อืม โอ้ เนียส go back เอ่อ wing attack แล้วกัน เออ เดี๋ยวนะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นทาง ทางนี้เหมือนจะเป็นทางที่คุณตำรวจเมื่อกี้ป่าวะ ไม่ใช่ ทางเดียวกันหรือคนละทาง น่าจะคนละทางแหละ เพราะยืน เพราะยืนอยู่คนละตำแหน่งเลย เออ ขอเปลี่ยนตัวหน่อยแล้วกันนะ เอาสเปียร์มา โอเค โอเคนะครับ Vermilion City นะครับมาถึงแล้ว โหใช้เวลาโคตรนาน และระหว่างทางนะครับกูก็นึกขึ้นได้ว่าถ้าคัดจะได้จากไหนนะครับก็ได้จากบนเรืออยู่แล้วนะครับเพราะเขาอุตส่าห์ส่งตั๋วตั๋วเรือมาให้เรานะครับเออก็ต้องอยู่บนเรืออยู่แล้วนะครับ โอเคเนาะ แล้วผมคิดว่าเดี๋ยวคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้ก่อนละกันแต่ก่อนที่เราจะจากกันนะครับผมนึกอีกอย่างขึ้นมาได้ก็คือ นี่นะครับแล้วก็นี่ Fishing Guru นะครับปรมาจารย์ด้านการตกปลานะครับตลก ตลกตกปลานะครับเขาจะให้โอรสเรามานะครับ แล้วรู้ไหมว่าเราควรจะทำยังไงกับมัน ฟาดเล่นมั้งไอ้เหี้ย มา แล้วก็ใส่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ตกเลย โอ้โหโอ้โหจุดยาวมากฮึบบอกว่าติดปับติดตับติดติดกับติดเหยื่อ โคยคิง โอเค ผมจะจับคอยคิงสักตัวดีไหม อืม แต่ส่วนใหญ่ผมก็เล่นโคยคิงตลอดนะฮะ ลองเปลี่ยนไหม <coughs> เพราะว่า Pokemon ของผมเนี่ย จะแพ้สายฟ้าเกือบทุกตัวไม่ได้นะเว้ย เนี่ยถ้าเป็นลิซาดอนก็แพ้สายฟ้า อันนี้ก็เป็นธาตุแมลงผมไม่มั่นใจว่าแมลงแพ้สายฟ้าหรือเปล่าแต่น่าจะใช่ ก็ก็น่าจะมีสิทธิ์แพ้ด้วยมั้ง นะครับ อันนี้ก็เป็นธาตุบินอีกนะฮะถ้าเราเอาไอ้เกียร์ดอนมาอีกแม่งก็โคตรจะแพ้สายฟ้าอีกนะครับ ถึงธาตุน้ำแพ้สายฟ้าแล้วก็แต่มันเสือกเป็นธาตุน้ำบินไง โคตรแพ้เลยไอ้เหี้ย แบบกินยาแก้แพ้ก็ไม่หายแบบเนี้ย แล้วอย่าบอกว่าบ่อนี้มันมีแต่คอยคิงเหรอ เอาไงดีผมจะจับเพราะมันธาตุน้ำในตอนนี้เลยหรือว่าจะเว้นไว้ก่อน อืม เอาไงดี กำลังเทรนวาเลกี้อยู่ เปลี่ยนตำแหน่งดิ มีแต่ค่อยคิงว่ะ เออเอาเป็นว่ายังไม่จับ Pokemon ธาตุน้ำแล้วกันนะครับ เนาะยังไม่จับแล้วกันนะฮะ แต่ถ้าเจอคอยคิงสีทองก็ว่าไปอย่างเนาะ ไม่รู้ในนี้มีป่ะนะ ถ้ามีนี่แจ่มมากเลยนะครับ ก็ว่าสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนหน้าเนาะ กับ Pokemon FireRed Version FireRed Pokemon FireRed Fuck Fuck กับผมสกาวนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนหน้าเนาะ แล้วก็ขอร้องนะครับ อันนี้ขอจริงๆนะครับ คือช่วยนะครับ ช่วยกด sub กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่า อัดเกมเนี่ยมันนาน นานมากนะครับ แล้วก็ โอ้แบบเหนื่อยมากนะครับ แถมตอนตัดนี่คือหนักกว่านะครับ ตอนตัดนี่คือโคตรนานนะครับ คือเช่นแบบคลิปในอัดชั่วโมงนึงอะตัดต่ออีกสี่ชั่วโมงอะผมบอกเลยมันจะคูณคูณไปเรื่อยๆอะตามความยาวอะ ยิ่งยาวมากขนาดมันก็คูณไปเรื่อยๆนะครับ คือมันนานมากจะตัดทีนะครับ เนาะ แต่ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างขนาดด้วยไงนะครับ ก็ นั่นแหละนะครับ ถือว่าขอขอช่วยๆกันหน่อยนะครับ เนาะสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้กันไปละบ๊ายบายเจอกันครับ ขอบคุณรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ